บรรยากาศที่จังหวัดสงขลานะคะเพราะว่าวันนี้โดยทั่วไปโดยเฉพาะตามมัสยิดต่างๆก็เงียบเหงาค่ะหลังจากที่ได้มีการประกาศนะคะงดการชุมนุมและก็ร่วมละหมาดเป็นการละหมาดร่วมกันตามมัสยิดต่างๆที่จังหวัดสงขลานะคะบรรยากาศในวันแรกของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของชาวไทยมุสลิมปีนี้เงียบเหงาค่ะเป็นผลมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะทำให้มัสยิดต่างๆปีนี้ก็มีการงดประกอบศาสนกิจแบบรวมกลุ่มใหญ่โดยเฉพาะการละหมาดตะเราะเวียะห์ในช่วงเวลากลางคืนรวมถึงการจัดเลี้ยงอาหารหรือว่าการเปิดปอซอในช่วงเย็นและก็ค่ำโดยให้ละหมาดและก็ละศีลอดที่บ้านแทนซึ่งก็เป็นไปตามคำสั่งของสำนักจุฬาราชมนตรีในขณะที่มัสยิดบางแห่งได้ออกกฎเป็นการภายในเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะเช่นที่มัสยิดปากีสถานในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาขึ้นป้ายบริเวณหน้ามัสยิดว่างดกิจกรรมทุกอย่างเช่นงดทำอาหารในมัสยิดหรือว่านำอาหารมานั่งรวมกลุ่มกันในมัสยิดห้ามรวมกลุ่มกันเกินห้าคนและให้เว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรเพื่อความปลอดภัย